สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด รถกระบะทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหล่น สองสามีภรรยาอาสาเก็บให้ ก่อนสร้างวีรกรรมแสบกลางถนน นายสำราญดาราเล่าเหตุการณ์ว่าได้ไปรับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่โรงงานแห่งหนึ่งมาจำนวน 40 ลัง โดยบรรทุกมาด้วยรถยนต์กระบะที่ด้านหลังติดคอกและมีผ้าใบคลุมไว้ แต่คาดว่าคงรัดไม่แน่นพอ จนเมื่อถึงหน้าศูนย์การค้าพอโตชิโน่ ลังบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ตกไปบนถนนหนึ่งลัง แล้วก็แตกออกหล่นกระจายบนถนนพระราม 2 จึงรีบจอดรถเข้าข้างทาง แต่ก็ห่างจากจุดที่ลังตกประมาณ 500 เมตร แล้วก็ค่อยๆถอยรถกลับมา แต่ในช่วงจังหวะนั้นตนเห็นมีรถยนต์กระบะดีแม็กซ์ 4 ประตู ยกสูงสีขาวจอดข้างทางฝั่งซ้าย แล้วคนขับที่เป็นผู้ชายกับหญิงสาวที่นั่งข้าง ก็ลงมาช่วยกันเก็บบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถ้วยร้อนทั้งหมด และยังทำทีเป็นโบกมือให้ตนรับรู้เป็นสัญญาณว่าเขากำลังช่วยเก็บให้ ซึ่งพอตนถอยรถมาถึง เขาก็บอกว่าให้ตนขับรถไปจอดรอข้างหน้าเลย เดี๋ยวเขาเอาไปให้ข้างทาง ตนเห็นว่าน่าเชื่อถือและคิดว่าเป็นคนดี จึงไปจอดรถตามที่เขาบอก ที่ไหนได้พอเขาขึ้นรถ ก็รีบขับรถแซงหน้ารถตนหายไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งตนได้พยายามที่จะขับตามหาแล้วแต่ไม่พบ จึงได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาคร ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ